สำนวนใหม่ๆที่ใช้แทนคำว่า "Can you repeat?" สำนวนแรกนะคะ สามารถใช้คำว่า "What was that? What was that?" เขาจะพูดเร็วๆ เหมือนแบบว่าอะไรนะเมื่อตะกี้นี้นะคะ What was that? What was that? คำนี้นะคะก็คือแปลว่าให้พูดอีกครั้งหนึ่งได้ไหม What was that? สำนวนที่สองนะคะที่เขาใช้กันคือ Come again? Come again นะคะ Come again เนี่ย ถ้าพูดว่า come again หมายความว่ามา เดี๋ยวมาใหม่นะใช่ไหม แต่ถ้าขึ้นเสียงสูงนะคะ Come again? Come again นะคะคำนี้จะแปลว่าพูดอีกทีได้ไหมนะคะ พูดอีกรอบหนึ่งได้ไหม Come again? Come again? แล้วก็อันที่สามนะคะ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยก็คือ I didn't catch that. I didn't catch that. I didn't catch that นะคะ ฉันฟังไม่ทันนะคะ I didn't catch that. I didn't catch that. อันที่สี่นะคะ ง่ายๆเลย เขาจะพูดว่า Huh? Huh นะคะ อันนี้อาจจะไม่ใช่สำนวนแต่ว่าเขาก็จะพูดกันแบบนี้สั้นๆ ง่ายๆนะคะ Huh นะคะก็คือ ฮะนั่นเอง <laughs> ภาษาไทยก็มีใช่ไหม ฮะนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจาก "Can you repeat?" เป็น 4 คำเหล่านี้ที่ครูเอามาฝากนะคะ